สวัสดีครับพี่น้องป้องป้ายพี่น้องมี
ถือไว้บัดนี้
ยังอ่ะ
มาแค้นแฟนหมอลำ
ถือไว้
ถือยังอ่ะ
นะครับ
ถือไว้
เอา
ปาดหวานเด้อนั่งยิ้มขึ้นเส้นกับหวานมาสั่น
แล้วล่ะครับพี่น้องพร้อมถ่ายโปสเตอร์แล้วนะครับให้พี่น้องเฮ็ดหยังกันทั้งหลังนี่
โพสจ้ะอย่างนี้ต้องโพสจ้ะ
อันทรงผมทำทรงผมฟาร่าให้นางงามเดินสายค่ะ
ไม่หยังบัดนี้
แม่ชื่อถูกบอกไม่อย่างแม่
เฮ้ย
เออได้เอาคือคน
ยุงมัน
ได้ถือ
คน
ลาย
อันนี้ถือให้ยังนี่
คือคนคน
ยืมวีดูโน
ฮะ
คือได้ซื้อทูบ
อย่าง
ยุงมันลาย
อ๋อยุ่งไร
มื่อนี่เป็นนางเอก
ยุงกัดต้องจูดทูบกันยุง
อีหยัง โอ้ย
เอาวีมาเนี่ย
คือได้แกงน้องแท้
บ่ได้เก่งวิกมันแตกก็เลย
บ่มีหวีได้ที่นี่
อา
ว่า
ผมแตกสิเก็บผม
แม่
ฉันจะเก็บผม
อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้น้องมีโอกาสได้แต่ง
แต่ว่า
เออเดี๋ยวมัน
กันได้
ให้น้อง
สิบ่อยากถอดดิ
ให้น้องเป็นหุ่นให้บ่
อันเอาวีมาดู
หวีบ่มี
ชมพู่ยืมวีหน่อยลูก โอ้ย
โอ้ย
มันฟันไม่ยืมวีดู
ผู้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  ยืมหวีสร้างเพิ่นก็ได้
อันนั้น
จะถอดไหมเนี่ย
ไม่ถอดนะ อันผมขอจ้า
ลงติ๊กตอกไหม
ถอดซะไปซะ โอ้ยเนาะ
สิมาคอยังหน
จะเก็บผมนะครับพี่น้องอัน
ูให้เก็บเรียบร้อยก่อนค่ะ
เพิ่นบ่มีหุ่นใส่เพิ่นก็อัน เพิ่นใส่เองก็สิแนมบ่เห็นเด้เนาะ
โอ้แนมบ่เห็นตัวมันเป็นอันนี้ไหม
เห็นผู้หนึ่งผู้น้อนั่งอยู่นี่ก็เลยโอ๊ยสูบก่อนว่าซั่น เพิ่นสิเก็บผมครับพี่น้องผมมัน มันนั่นปลิว
ผมมันนั้นมันหลุดออกหมดแล้วค่ะ
หวานบ่ ไอ้เอาหวานอันหวานเด้อ
มัน
หวานเอาน้ำตาลมาโหย
มันคือหวานบักอือแท้นี่
ว่า
บักใหญ่หนึ่ง
บวชบักเออ
โอ้แข็ง เบิดมือเด้อนี่แข็งแฮง
จริงหรือนี่
จริงหรือนี่ใช่หรือไม่ครับท่าน
ไม่ใช่ครับ
อีหยังน้อบาทนี่
อุ้ยส่งผิด ส่งเขาผิดปุ๊บ
ได้บ่
แนวครับ
บางทีมันยังปิวอยู่
เดี๋ยวมันทันได้แล้วเนาะสิ
โอ้ยเฮ็ดบาปน้องนาค่ายหาย
วีคือไปส่งใส่กลุ่มใหญ่ยังสั้น
ยังส่งยัง
ลงไปเบิ่งว่ามันก็เจ็ดแถว
พี่น้องอย่าตกใจนะครับนี่ อันนี้เป็นนัดเป็นหุ้นในเพื่อนซื้อเพื่อนสีสเปซใช่ครับ
นัตตี้ นัตตี้แล้ว
บอนาทีต้องหนีไทยโปรไฟล์
นัตตี้ โอ้ย ล่าสุดว่า ย่านบ่ถอดว่าสั่นพี่น้อง
ก็มาอยู่สาวหน่อยนี่ซื้อนัดธรรมดาเด้พวกเขามาแล้วซื้อนัตตี้พะนะ
เออ อะ
ตีทุกคนต้องมีสองพยางค์เนี่ย
นัตตี้สุรซี่วะ
ว่า
ผมก็จะเป็นแกงกันครับ ผู้ไทยนี่แหม นี่มัน
มันหวานนะ
บาด
ช่างว่าไงครับช่าง
เป็นไงบ้างครับ
ตายไปเลย
<laughs> นางเอก
ตายเป็นนรก
นางเอกหนาวด้วยนี่ <laughs>
เจลา
เจอ
ป
ไปเลย
นิโป้เตะ
าด ก้อยกับก้อยว่าสั้น
เจอนิ เจอนิโป้
นี่แหละครับพี่น้อง
ฝรั่งงูเหลี่ยม
<laughs>
พระเอกสาวน้อยเพชรบ้าน
พระเอกสาวเสียงแก้ว
น้องนัตตี้นะครับ มาในฟาร่างูกระบาบักพีก
ยังก่อนงูยังก่อน
ยัง
ฟาร่างูกระบาบักพีก
งูยังเนาะ
งูตัวเปียๆนะแม่
อันนี้นะบ่ได้อันของพี่ตองอูนะครับอันนี้เด้อเพิ่นเอามาให้นะใส่แบบว่าเพิ่นสิฉีดสเปรย์ใส่ครับสี
ฟาร่า
เพิ่นจับเพิ่นว่าบ่มีหุ่นเพิ่นเลยหั่นเอามาซุบกับบัดนึงป
ลอกส่ง แมน มันก็มาสุบ
นัต
า
ถือคน
ตี้บิยองยอง
นั่นเตเวียงยอ
นัตตี้บียังยอง
อุชาเซ็กซี่ด้วยกัดปากเลย
เออ
บ่อย่างนึงว่าคืออันครูเพ็ญศรีแท้
กัดปาก
เอา
โรงเรียนของเราน่าอยู่หันล่างมาบัดนี้
ดู
มาพี่น้อง แกงในแกง
แกงในแกง
บ้านวิ่งงานได้หรอแล้วเห็น ตอนไส้นี่ออก
งามจังใดวิกของอันนั้น
แม่ตอนไส้จะออกห่อนบ่
ออกห้อน
ออกหัว
หนาวหลีเด็
คือเอาหลวงพ่อมาคล้องคอนี่เหรอ
ว่า
ผ่านปะ
วันนี้ไม่ได้แบบว่า
ก็ทายหรือแม่กับจริงกันแล้ว
หัวยังดูนี่
คลิปเราวันนี้ไม่มีสาระเลยครับ
ไม่มีสาระอะไรนะครับผม
เป็นคลิปตลก
เป็นคลิปตลก
คลิปแกงค่ะ
ไม่มีสาระครับ
แกงหม้อใหญ่พิมพ์เลยตัวซื้อยายแกงหม้อใหญ่พี่เอาเลิกกับว่าบอกเขาที่เลือกเอาเลย
เอา หัวโลกแล้วบัดนี้ เอาอีห่าหัวโลก
เยอะอ๋อ มูจะอืมโบกบ่
โลกออกกว่ามัน เบิดประโยชน์ละบ่
เฮ้เอาออกแล้วครับพี่น้อง
เอาคือบ่ฟ้าวแต่งหน้าแต่งไป
ยังครับถ่าถ่าคลิปอยู่
อื ม
เดี๋ยวสิได้แต่งแล้วครับ
อืมหยอกนัวหัวมวนครับ
เอาแต่เอาเอาไส้เข้าออกอันเดียวกันไอ้
น้องไซลานัทสุรศักดิ์
เอาไส้เข้าออกอันเดียวกัน
เอาหยังใส่
วิกอะ
ปีกบ่ ใส่คือกว่า
เฮ้ยพี่น้องพี่คลิปนี้มันมีอย่างเลยครับมีแต่อันนัดนั่งอยู่อันเพิ่นเอามาสุบให้นะก็เลยได้ถ่ายคลิปขึ้นมาได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ความ ความมวลความหยัง
ว่าเบิ่งครับพี่น้อง
ป้าไอ้สั่งแต่งหน้าฉ่ำแบบฉ่ำเลยนี่ ป้ากับพี่ตาไม่
หน้าคือเท่าจัง
ว่ามันดาราอันจีน
หือ จีนไหน
จีนไม่เอาเกาหลีเกาหลีมันเยอะเอาดาราจีน
เหมือนจีนมากครับ จีนแดง มาจากเทือกเขาภูตานครับ ดูดีๆเหมือนมาจากภูพานครับ
ฮะ ตอนนี้ครับกำลังกำลังแต่งหน้าแต่งตัวนะครับไอ้ไทยกับไผ่เซตไผ่ไอ้
หือ
เจ้าไทยกับไผ่
เซตเอ่อ
เจระตก
พี่เอก พี่ต้นนิมนต์ชัย แล้วก็ พี่วรชัยสอนศิลป์ครับพี่น้องครับ เมเลสสามผลงานเพลงครับ
หาติดตามครับพี่น้องนะครับผม
รวดเดียว เดาครับเดาครับ รับรองว่าหมูเจ้าบ่ได้กินเหล้าแน่นอนเดาอย่างเดียว
ว่าสิยกได้จะยกบ่ได้
โชว์นี่ครับพี่น้องครับ
ว่าสิกำลังสิยกปุ๊บ
หมู หมูเจ้าสีเดาบอกตะมีกไม่หอดหนาลำโพงเลยครับ
เดา อีหลีหาติดตามครับมื้อนี้กะ
เพราะว่าเดินมือนั่นแคบ หมู่เจ้าสีดำแต่มีมาหอนหันหน้าพงอย่างรวดเร็วครับเพราะเดินมันแคบ
ว่าไปเดี๋ยวได้ขอยใหญ่ข่อยเมีย
อัน น้องนาดมี เอฟ ซี ฝากแฟ้มพับมาให้ไหมลูก
อันไหนนอครับ
อัน เอฟ ซี เพิ่นฝากแฟ้มพับมาให้น้องนาด
ฮะ อุ้ยเทพบ่ครับ
ใช้หลับแป้ง
อีหล
ใช้ดาบ
ภาพ
เอาอีกีแล้วไม่ใช่
แป้งครับ
นี่ล่ะลูก
นี่มาอีกแล้วเด้อ
นี่แป้งพับลูก
เราได้แกงแล้วไปแกงว่าเศร้าดอก
ฮะ
เงืด
เพิ่นฝากมาให้
ยี่ห้อหยังครับ
ยี่ห้อ อันนั้นนั่นยาย่าหนูยาย่าลูก
<laughs> โอ้ย
อันก็ทำมันสีนัวเลยครับมันสีนัวมันสี
นัวนัว
กลมกลมบ่ครับ
นัวเลือกพร้อม
แป้งพับ
จะแป้งพับ
ก็เป็นสีอันน้ำตาลน้ำตาลนั่นสิ
ท่าแล้วท่าแล้วน่าจะนัวบ่ครับ
ตบปุ๊บนัวปั๊บเลยค่ะ
ทาแล้วน่าจะนัวใช่ไหมครับ
นัวจริงๆค่ะนี่นี่นี่เห็นบอ
ขั้นเอาคนเดียวมาจำหนานี่ได้บ่ครับมันสี
ได้ค่ะได้
ป
แซ่บบ่
ได้ได้แซ่บเลยค่ะนี่ล่ะเพิ่นฝากมาให้ลูก
าด ปาด คันท่าแป้งภาพตัวนี้ครับพี่น้องหน้าที่เป็นตาจ้ำ
จ้า
แม่น่าจะเป็นจำสิเป็นตะ
หน้าที่เป็นตะกิน
แต่จำหน้านัวที่สุด
แล้วเราก็เป็นตะคุยน้ำเด้อครับ
จ้า
หน้าที่เป็นตะคุยครับพี่น้อง
ต้องต้องเมคอัพเขาก็ใส่แป้งยี่ห้อนี่แหละครับแต่งหน้า
ปาด หน้าเวทีสิบ่มีแต่คนนั่นทนมาโดดหอมโดดคุยโดดจ้ำบ่บัดเนี่ย ปาดแป้งพับตายายา
นะครับ โอเคพี่น้อง
ยาย่าไอ ยาย่าเจียวบองลำพันเราอยู่ <laughs>
นี่อย่างเลย โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวนัดขออนุญาต
อ่าน้องนาดมีเอฟซีฝากอันแนวอันนั้น
สิไปแต่งตัวแล้วครับสิไปแต่งหน้า ครับอย่างอี้บ่นี่
ยังอีก
ปิ่นปักผมมาให้ไหมลูก
ปีนปักผมโอ้ยคือดีใจเลยครับ
จ้าปิ่นปักผม เอฟซีเพิ่นซื้อมาให้
เอาเบิ้งเขาดู อ๋อ
อันไหนครับ
เพิ่นสั่งมาให้สดๆร้อนๆเลยปิ่นปัก
พี่ครับ
พี่ฟักผมอุ้ยจะอะไร
ผมนี่จ้านี่
โอ้ย
ปิ่นปักผม
อืม
โอ้ย
เฮ้ยจนนี้มันคือลวดครับนี่มันลวดป่ะเนี่ย
เอาเป็นปิ่นลูกเป็นปิ่นเยาวันลวดนี่เป็นปิ่นเห็นบ่เวลาใส่มันก็ติ่งเวลาใส่ก็ติ่งเดี๋ยวเด็กๆใส่ทั้งข้างสิลูกเอา
เอาใจยังไงครับใจยังไง
โอ้
เสียบไปทั้งข้างเด้อลูกเด้อ
มึงจะนึกคือจังเขาเคยเอาไปแอมงัวจังไหนบุ
จ้า
พี่น้อง
มึงจังนึงขึ้นหนังจีนนี่แหละ <laughs> โอ้ยเนาะ คุณแม่ต้องอุ่นกับพัดหลินเนาะพัดหลินฟังหัวพระหาสรรหาคักเนาะ
เอานะครับ อะไรฟ้าหัว
โอ้ยพี่น้องครับ
เดี๋ยวจะสิไปตั้งนานแล้วเด้อครับจำพอกัน
สิไป สิไปไอ เบิ่งชุดแล้วครับพี่น้องครับ
เออ รอติดตามนะครับโปสเตอร์ปังแน่นอนแต่ละคนรับรองว่าจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคน
แมนครับพี่น้องถ่ายถ่ายโปสเตอร์แล้วเขาก็สิมาถ่ายชุดล่ำต่อครับก็สิมาเติมหนาต่อครับพี่น้อง
แน่นครับ พ่อนะครับพี่น้องบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายเอาอีกอีก
บ๊ายบาย โอ้